มากๆเลยเพราะว่าตัวเองนั้นเคยถูกผีหลอกมานับครั้งไม่ถ้วนยอมรับว่ากลัวเป็นอย่างมาก มือเท้านั้นเย็นไปหมดขนลุกซูซ่าจนเป็นผื่นขึ้นตามท่อนแขน ขนาดอยู่ด้วยกันหลายคนก็ยังกลัวเลยถ้าอยู่คนเดียวแล้วล่ะก็โดนผีหลอกหนูคิดว่าตัวเองนั้นคงจะขาดใจตายไปแล้วแน่ๆเลย เมื่อราว 2-3 ปีมาแล้ว เมื่อ 2-3 ปีมาแล้วเราก็ได้ไปทำงานในโรงงานใกล้กับบ้านที่ปทุมธานี เขาผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายอย่าง คนงานนั้นมีอยู่หลายร้อยคน และถ้าเราทำงานตอนกะกลางวันก็กลับไปนอนบ้านถ้าทำงานกะกลางคืน ก็จะต้องทำถึงสว่างเลยได้นอนพักเพียงแค่ช่วงสั้นๆระหว่าง2 ยามถึงตีหนึ่ง เรานั้นทำงานหนักแทบไม่ได้วางมือแต่ว่ายังสาวและก็เป็นรุ่นสาวอยู่ร่างกายนั้นแข็งแรงจิตใจร่าเริงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก กลางวันนั้นสบายมากแต่ว่ากลางคืนนั้นกลัวผีไม่ใช่ว่ากลัวเลื่อนลอยหรือว่าหวาดระแวงไปเองเพราะใครๆก็รู้ดีกันทั้งนั้นว่าโรงงานแห่งนี้นั้นผีดุเป็นอย่างมาก ตอนก่อสร้างก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้งมีการทะเลาะวิวาทจนต้องฆ่าฟันกัน รวมๆแล้วก็มีคนตายมากถึง10 คนก็ว่าได้ ผีสิงผีหลอกผีทวงวิญญาณเป็นเรื่องที่ชอบพูดกันบ่อยๆ ข้อสำคัญก็เชื่อถือกันด้วย พวกรุ่นพี่ๆเล่ากันตรงหลายๆคนว่า เมื่อเปิดโรงงานแล้วก็มีคนตายอีกหลายคนทั้งอุบัติเหตุก็มีฆ่าตัวตายก็มี ทั้งผูกคอตายกินยาตายโดดตึกตายเมื่อปีกลายก็มีผู้หญิงตกลิฟต์ลงมาตายไม่ช้าผู้หญิงอีกคนก็นอนตายอยู่ในลิฟต์พูดกันว่ากินยาลดความอ้วนจนตาย ส่วนมากบอกว่าผีที่ตกลิฟต์ตามมาล่าวิญญาณคนหลัง จนช็อกตายในลิฟต์เพื่อเอาไปอยู่ด้วย จะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงเรากับเพื่อนๆก็กลัวผีกันทุกคนเลย ตอนกลางคืนดึกๆหน่อย เราก็เคยได้ยินคนวิ่งอยู่นอกห้อง แถวๆหน้าสโตร์ที่ปิดสนิทไม่มีคนทำงานบางคืนก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ เคยเล่าให้เพื่อนๆฟัง 7-8 คน บางคนก็บอกว่าเรานั้นหูแว่วไปเอง และบางคนก็หาว่าเรานั้นแต่งเรื่องเพื่อเอามาหลอกให้เขานั้นกลัวกัน ไม่ช้าพวกพี่ๆก็ได้ยินกันเองแถมสะอึกสะอื้นครวญครางหน้าขนลุกอีกต่างหาก คนใจกล้าก็จะไปมองผ่านกระจกหนาๆออกไป อยากรู้ว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลยแล้วเสียงร้องไห้นั้นมาจากไหน แต่แสงไฟที่เราทำงานอยู่ มันสว่างจนมองข้างนอกนั้นไม่เห็นเพราะความมืด ทีนี้ก็ต้องเกาะกลุ่มกันขนาดจะเข้าห้องน้ำยังต้องพากันไปเป็นแพเลยให้เพื่อนนั้นช่วยกันเฝ้าอยู่ข้างนอกด้วย แต่ถ้าจะเอกันในห้องส้วมก็ตัวไกลตัวมันก็แล้วกัน คืนหนึ่งมันก็ได้เกิดเรื่องประหลาดเกิดขึ้น คือที่ลานหน้าห้องสโตนั้นจะมีรถลากของเล็กๆสำหรับขึ้นลงลิฟต์ เรานั้นก็ได้ใช้แรงอัดแล้วก็ลากไปอย่างง่ายๆ เขาเรียกกันเป็นทางการว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้แต่พวกเรานั้นเรียกกันง่ายๆว่าไอ้เค มีไอ้เคอยู่หลายตัวสำหรับใช้งานในตอนกลางวันแต่กลางคืนก็จะจอดทิ้งไว้ที่หน้าห้องสโตนั่นแหละห่างจากลานหน้าห้องที่พวกเราทำงานอยู่ประมาณ20เมตรเห็นจะได้ คืนนั้นหลังจากที่กินอาหารกันเสร็จส่วนมากก็จะนอนพักผ่อนกันแต่บางคนก็อ่านหนังสือเพื่อที่จะฆ่าเวลา เสียงน่ากลัวนั้นก็เล่นเอาหูตานั้นสว่างไปหมด ตอนแรกนั้นเป็นเสียงเดินลากรองเท้าผ่านหน้าห้อง พอเราชะงักก็ได้ยินเสียงวิ่งตุบๆผ่านไปมา แล้วก็ตามมาด้วยเสียงร้องไห้ดังมาจากข้างนอก อุปทานหมู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ แต่เรานั้นแน่ใจว่ามันดังมาจากหน้าลิฟต์ใกล้ๆกับห้องสโตพอดี เพื่อนที่กำลังนอนอยู่ก็รีบลุกขึ้นมานั่ง คนที่อ่านหนังสือนิยายรักๆใคร่ๆประเภทซาตานพิศวาสก็รีบวางหนังสือลง จ้องตาเขม็งไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด เสียงวิ่งเสียงร้องไห้นั้นก็ได้เงียบหายไปแล้ว เงียบไปเหมือนกับความตายไม่มีผิด คราวนี้ก็มีเสียงแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินในตอนกลางคืนดังขึ้น เงี่ยหูฟังสักพักก็อ้าปากค้าง หันมองสบตากันแบบลึกลัก หน้าขาวซีดทั้งนั้นเลย นั่นคือเสียงลากไอ้เข้อย่างแน่นอน อะไรวะ ใครคนหนึ่งหลุดปากพูดออกมา ผีหลอก อีกคนก็อุทานออกมา ก่อนที่จะรีบมือนั้นปิดปากของตัวเองแต่ในตานั้นเบิกโพลง คนอื่นๆก็กระเถิบเข้ามาเบียดเสียดกันอย่างไม่รู้ตัว ท่ามกลางเสียงลากไอ้เข้ดังคลือๆใกล้หน้าประตูห้องเราเข้ามาทุกที ความเงียบยิ่งทำให้ได้ยินเสียงชัดเจนมากยิ่งขึ้น เรานั้นใจเต้นโครมคราม เหมือนว่ามันจะหลุดออกมาจากหน้าอกของเรายังไงอย่างนั้นเลย มือเท้านั้นก็เย็นไปหมดคนอื่นก็เป็นอาการเดียวกันหมด คือยืนตัวแข็งจ้องมองกันแต่ก็ไม่เห็นอะไรจนกระทั่งเสียงหน้าขนลุกนั้นค่อยๆห่างออกไปทุกที จนเงียบหายไปในที่สุด รุ่งเช้าพวกเราก็เห็นไอ้เคนั้นจอดอยู่ที่เดิม ไม่มีร่องรอยว่ามีใครนั้นมาเคลื่อนย้ายคนงานผู้ชายก็เพิ่งทยอยกันเข้ามา แล้วใครกันล่ะที่มาลากไอ้เคตอนดึกๆถ้ามันไม่ใช่ผี เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ทำงานที่นั่น